ไปแล้ว ข่าวตัวที่ 3 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 ก็เสร็จนี่ อีกตัวที่ 4 นี่ เดี๋ยวเราเดินไปคอยแลสิ ข้ามมา
ถอยบ่
ถอยมาทางพี้ ทางกอไผ่ ทางกอไผ่อีก มาเยอะเลย อีกนิด อีกนิด นะ ยังไม่ก่ายเลย เออ อีกนิด โอเค เดี๋ยวกัน พอดีเลย เป๊ะๆ เลื่อนตัวใดขึ้น เลื่อนตัวที่ 3 นะบ่ ย่านมันเพิ่งบ่ผู้เตี้ย โต เลื่อนทั้งสองโตเลยบ่ โตกลางนี่
ตัวเดียว มื้อนั้นเกือบหน้าผากเลย หัว
หัวไปตำบ่
นี่มันอันค่าเป็นตา
แค่สั้นแล้วแง่นดังเลยบ่
นี่นะ เอาไว้จังซี่ เอาอันนี้ไว้จังซี่ อันนี้พอดีนะ
ก็เลยเป็นกันน็อกเลย
หมอไม่รับเย็บ
เดี๋ยวเพิ่นละสิยิงแค่สามคันนี้ บ่เปิดแน่นอน
เดี๋ยวสิเอาหยอกขึ้นไปจักหน่อยครับ
เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อน ทางนี้ว่ามันพอดีแล้ว ว่ามันพอดีแล้วทางนั้น ได้การบ่พอ พอดี ซ้ายขวาพอดีแล้ว พอดีกับสันเลย แต้มบัดนี้
เบอร์ 5 คือดังแค่เบอร์ 5
กำนันโชค
ให้ที่ใด
บ้านดอนแดง
ดอนแดงคำยางพุ้น
เออ ดอนแดงคำยาง ตำบลดงเหนือ โชคปัญญา กำนันแหนบทองคำเหรอ ปานเสริมสุขแก้ว เสริมสุขพุ้นแหละ
โอ้
ซ้ำเสริมสุขเฮาพุ้นละ
ก็ยังเขาเจ้าไปอันคัดกันอยู่พุ้นอยู่บ่
อยู่ไสอีก
พุ้นแดงอยู่บ่ปีนั้นเนาะ บ้านม่วงก็ไปบ่บ่ หมดสกลนครบ่แม่นบ่ กำนันแหนบทองเขาต้องคัดหม่องเดียวกันหมดบ่แม่นบ่ นี่เนาะ ยายหมอ
จังหวะ แต่เก่าเขาเจ้าสัญจรไปเรื่อยๆ ได้ล่ะปู่เตี้ย สมมุติว่า ก็มาเบิ่งพื้นที่ หรือเพิ่นเอาอันนั้นเป็นอันนั้นบ่ เป็นตัวแทนจังหวัดบ่ ใช้สถานที่หม่องนั้นบ่
แม่น แม่น เคยเขาว่าไปแข่งขันสอบไปคัดกำนันแหนบทองอยู่ภูดินแดง ปีกำนันลืมได้นะ
ลองเอาสังกะสีไปทาบเบิ่งบัด
บ่ทาบแล้วเสื่อม
โอ้ ทาบยังบ่ได้ ยังบ่ได้เสื่อมสู่หม่องว่าติ โอ้
ทาบกะมันใช้สังกะสี 8 ฟุต คือว่าใช้นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เชื่อมสี่ เชื่อมสี่แผง เป็นห้ากับอันที่เชื่อมแล้ว แดดร่มลมตกแล้ว กี่วันแล้วนี่ปู่เตี้ยทำหลังคานี่ 3 วันบ่
3 มื้อนี่แหละ
3 มื้อนี่ล่ะ มื้ออื่นก็แล้ว 4 วันเสร็จ โอ้ ขาดอันนั้นตัวนี่ปู่เตี้ย ตะปู ตะปูเก่าเฮายังบ่ ขาดเหล็กตะปู โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เหลือตะปูมุงสังกะสีนะ บาย